สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน สวัสดีครีเอเตอร์ทุกคนครับผม ที่เข้ามารับชมช่องไทบ้านตามกะเยิมนะครับเนาะ อันนี้จะเป็น การปั่นนาแห้งครับ ปั่นนาแห้งนะครับเนาะเพราะว่าปั่นท่าฝนนะครับ นะครับ คือเราจะปั่นสองรอบครับผม รอบแรกเราก็ปั่น ไล่สั่นก่อนนะครับเนาะ ไล่สั่นของ เอ่อ ของไร่นานะครับเนาะ ไล่สั่นก่อน ปั่นเป็นไล่สั่นแล้วมาเก็บไล่ยาวนะครับก็คือการปั่นนาแห้งนะครับ หว่านข้าวแล้วก็ปั่นนะครับ ฝุ่นจักหน่อยนะครับเนาะฝุ่นหลายเติบเลย บรรยากาศนี่ก็อยู่ช่วง บ่ายแล้วครับช่วงบ่ายโมงกว่าๆนี่แหละครับ แดดก็ร้อนร้อนครับ นี่นะครับปั่นนาแห้งครับผม ชมครับบรรยากาศ การปั่นนาแห้งครับผม บรรยากาศร้อนๆครับฝุ่นกระจายครับผม ปั่นนี่แทบจะบ่เห็นนะครับเวลามันใหญ่ครับ รถนี่ครับ ปั่น ฝุ่นหลายครับ ไปบางครั้งนี่บ่เห็นฮอดตัวรถครับ บรรยากาศนะครับปั่นนาแห้งนี่ก็ลำบากนิดนึงครับ เรื่องฝุ่นนะครับฝุ่นหลาย ใหญ่ง่องแล้วครับ ของแข็ง นี่แหละครับ ปั่นรอบที่สองเรียบร้อยนะครับนี่ นี่ครับ เก็บงานออกแลนออกมาเมื่อกี้นะครับ นี่ครับปั่นนาแห้งนะครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับนี่แหละครับปั่นนาแห้งนะครับผมปั่นรอฝนนะครับ